โถ่เว้ย พวกนายก็ด้วยอย่างนั้นเหรอ จูลี่ติดเรื่องทางบ้าน เคนอยู่ในช่วงไว้ทุกข์ นี่มันจังหวะอะไรกันฟะเนี่ย เอาไงดีอะถ้าเป็นแบบนี้สมาชิกไม่พอแน่ ถ้าเป็นแบบนี้จะต้องแพ้บายอย่างน่าสมเพชแน่ๆเลยฮะ ไม่ว่าจะยังไงก็จะต้องหาคนเพิ่มให้ได้อีกสองคนแล้ว แต่ว่าจะเอาคนมามั่วๆก็ไม่ได้ ต้องหาคนที่มีความสามารถพอที่จะต่อกรกับศัตรูที่แข็งแกร่งได้ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ไม่อยากจะคิดเลยว่าหลังจากนี้จะเป็นหนี้เจ้าพวกนั้นแค่ไหน แต่ว่าก็นึกได้แค่เจ้าพวกนั้นเท่านั้นแล้ว นอกจากว่าจะเรียกเจ้าสองคนนั้นมาร่วมงาน Global Game Competition ก็ไม่มีวิธีอื่นที่จะชนะเยนั่นได้อีกแล้ว
What you wanna be?
SHANGRILA FRONTIER เมื่อนักล่าเกมขยะท้าสู้ในเกมเทพ
挑む with no fear. Yo 瞬時にゼロからひゃく闇の奥の神秘解き明かす。 Yo 死んでも rising from the dust 前代未聞の領域に立つ。てめえの uniqueness を試す It's a test level X I'm the best nothing less 開拓してく East to the West 逆らうやつなら出たこと消す。本当に俺は勝てた。何のための涙。誰を嫌う誰に笑う勝敗を分ける神はそれぞれの願い。仲間と狙う prize 答え求め道を開く。 What you wanna be? まぐりまぐりの世界で Survivor メラメラ燃やす導きの Fire What you wanna be? What you wanna be? 宣戦布告システムに aim back 己を見失えば即ゲーム What you wanna be? What you wanna be? We are the frontier. 挑む with no fear.
You know I'll be there 覆す limit 今こそが New beginning.
ตอนที่ สี่สิบสอง Straight Flush ที่มีโจ๊กเกอร์ปนอยู่
เอาละได้อะไรที่คาดคิดไว้มาแล้วด้วย ถึงเวลาไปรับบิดแล้วล่ะมั้ง
เดี๋ยวจะเปิดประตูให้นะคะ
วันนี้ขอบคุณสำหรับหลาย ๆ เรื่องจริง ๆ นะ คุณเร
ไม่เลยค่ะ ทางฉันเองก็สนุกมากเหมือนกันค่ะ แบบแบบว่าถ้าต่อไปมีอะไรที่ฉันสามารถร่วมมือได้แล้วแล้วก็
งั้นไว้ถึงตอนนั้นจะติดต่อไปนะ
ยินดีค่ะ
ถ้าเราไปรับบิดได้ด้วยงั้นก็คงจะได้อยู่ด้วยกันนานกว่านี้อีกหน่อยแท้ๆอ๋อแต่ว่าสำหรับเราแล้วนี่พัฒนามากแล้วล่ะ จะโลภมากเกินไปไม่ได้สินะ อ๋อจริงสิ แล้วเรื่องวันนี้จะบอกกับพี่ยังไงดีอะ ถ้าเกิดว่าพูดตรงๆเลยแล้วก็
ฉันจัดการไลคาออนกับคุณซันราคุแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามันเป็นเงาตัวปลอมค่ะ
ว่าไงนะ ถ้างั้นก็ขออีกรอบ รอบนี้ให้ฉันร่วมด้วยคน พวกนายน่ะ พวกเราจะไปจับตัวซันราคุคุงกันละ ไปขอความร่วมมือจากเขา
รับทราบ
จะต้องสร้างความเดือดร้อนให้ฮิสโตเมะคุงแน่ๆเลยอะ
ไว้ค่อยเล่า หลังจากนี้อาทิตย์หนึ่งน่าจะดีกว่าสินะ
เออ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ อารมณ์เปลี่ยนเร็วเวอร์
อาคิสึอาคาเนะจะเอาไงต่อ
ก็ว่าจะเดินชมเมืองอีกสักหน่อยก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยกลับแรบบิทค่ะ
งั้นเหรอ งั้นแยกย้ายตรงนี้เลยสินะ ไว้เจอกันนะชีครู
ตอนนี้เป็นกล่องก็เลยไม่สามารถพูดได้ ขอรับ
แรบบิดงั้นเหรอจจริงสิ คุณอาคิสึอาคาเนะไม่เหมือนกับเรานี่ เธอสามารถเดินทางไปกลับแรบบิดได้
bye bye นะคะ
ไปนะ
ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
แย่แล้วสิ ถ้าเป็นแบบนี้ เราจะถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวนะสิ
ถ้างั้นคุณไซเกอร์ซีโร่คะ พวกเราขอตัวก่อนนะคะ
เออเออคือว่า พอดีว่ามีเรื่องอยากจะสอบถามสักหน่อยนะคะ
อืม
อืม คำเชิญให้ไปเข้าร่วม Global Game Competition อย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวจ่ายค่าเดินทางและค่าเข้าร่วมต่างๆให้ ทั้งสองคนน่ะอยากจะมาเที่ยวเล่นในงาน Global Game Competition ไหมล่ะ คือพอดีว่าสมาชิกที่ต้องเข้าร่วมพวกเขาเดินติดธุระมาไม่ได้ แล้วถ้าไม่หาสองคนมาอุดช่องให้ครบก็จะเข้าร่วมไม่ได้นะ
จะให้เข้าร่วมอีเวนต์ใหญ่ที่มีการแนะนำเกมต่างๆมากมายจากทั่วทุกมุมโลกอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้กำลังมีกำหนดการต่อสู้กับคู่แข่งที่ไม่อยากจะแพ้ แต่ว่าสมาชิกคนอื่นดันเข้าร่วมไม่ได้จนอาจมีโอกาสแพ้บายสินะ อืม คิดว่าไง หืม น่าจะสร้างบุญคุณได้งั้นเหรอ อืม การที่มาขอร้องเราสองคนแบบนี้แสดงว่าหมดสิ้นหนทางแล้วจริงๆสินะ จะได้เจอกับเคอูโอมิกับเพนซิลกอน โทวะอามาเนะในโลกความจริงอย่างนั้นเหรอ จะเข้าร่วมก็ได้อยู่หรอกนะ แต่ทั้งนี้เองก็กำลังยุ่งอยู่พอดีเนี่ยนะสิ ร้อยหกสิบห้า ร้อยหกสิบหก ร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยหกสิบแปด ร้อยหกสิบเก้า ร้อยเจ็ดสิบ
หยุดก่อนเถอะคิดใหม่เถอะมนุษย์นกฟ้าอย่าคิดบุ่มบามนะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะพี่บีถ้าเข้าใกล้จะอันตรายนะคะ
มนุษย์นก
โทษทีนะบีรักมันเป็นเรื่องที่ฉันจำเป็นจะต้องทำจริงๆ ร้อยเจ็ดสิบแปด ร้อยเจ็ดสิบเก้า เท่านี้ก็ครบร้อยแปดสิบวิแล้ว
แปลกเป็นชิ้นๆจริงๆด้วยนะคะ
อย่างนี้นี่เองสรุปว่าสามนาทีพอดีกับเมื่อกี้เลยอย่างนั้นสินะเนี่ย ไม่เกี่ยวกับค่าพลังป้องกันดูเหมือนว่าเวลาที่จะถูกทำลายด้วยแผลสลักจะถูกล็อกเอาไว้แฮะ
นายนี่นะนี่คิดจะสังเวยเกราะของฉันอีกเยอะแค่ไหนถึงจะพอใจกันฮะ
ก็แผลสลักของไลคาออนมันสำคัญมากเลยนี่นาถ้าไม่ทำความเข้าใจให้ดีในเวลาสำคัญจะแย่เอานะ
ก็แล้วทำไมถึงมาทดสอบกับเกราะที่ฉันสร้างฮะ
อยากรู้ระยะเวลาที่ถูกทำลายของเกราะที่พลังป้องกันสูงมันจะเท่ากันไหมนะแต่ว่าเพราะแบบนี้เลยพอจะเข้าใจแล้วล่ะ มันจะแตกกระจายออกมาหลังจากผ่านไปสามนาทีโดยไม่สนคุณภาพของอุปกรณ์ป้องกัน ถึงเป็นเกราะเสริมแกร่งพิเศษเหนือมาตรฐานก็คงเหมือนกัน ถ้าเป็นแบบนั้นแทนที่จะคิดว่าเป็นอุปกรณ์ป้องกันให้คิดว่าเป็นบัฟชั่วคราวน่าจะดีกว่า การต่อสู้โดยที่ต้องมานับเวลาสามนาทีอาจจะยุ่งยากไปสักหน่อยนะแต่มันก็ทำให้ความอิสระของการต่อสู้เพิ่มขึ้นไปอีกถ้าลองคิดดูแล้วก็อาจจะไม่เลวเหมือนกัน
ให้ตายสิผลาญทำลายของที่ฉันสร้างมากไปแล้วนะ
โอ้กูทำรีรูที่ฝากซ่อมไปก่อนงีบซ่อมเสร็จแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ยสมเป็นปรมาจารย์ช่างโบราณบีรัก
รักษาให้มันดีกว่านี้หน่อย การซ่อมรี Legacy Weapon มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ
ไหนๆแล้วก็ฝากเสริมแกร่งอาวุธกับสร้างอุปกรณ์ป้องกันใหม่หลายๆชิ้นให้ด้วยนะ
ว่ายังไงนะมันจะหมดอีกแล้วเนี่ย
สบายมากถ้าเป็นมานีแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลย
พอดีว่าพีทเขาซื้อต่อวัตถุดิบไปเยอะนะคะเพราะงั้นเลยเงินเยอะเลยค่ะ
เหลือเวลาไม่มากแล้วก่อนจะถึงเวลานัดกับรุสและโมนะเพราะงั้นขอแบบด่วนจีเลยนะบีรักถ้าเป็นเธอต้องทำได้แน่
ทำได้แน่ค่ะทำได้แน่ค่ะทำได้แน่ค่ะ
ทำได้แน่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 
คิดจะ ให้ฉันทำงานขนาดไหนกันฮะ
ทางนั้นน่ะทางนั้นด้วย ได้ ก็นั่นน่ะสิ
โหยไม่คิดเลยว่าค่าซ่อมกับค่าเสริมแกร่งจะแพงขนาดนี้เงินที่ได้มาจากการพิชิตหมดเกลี้ยงแล้วเนี่ย แถมยังดูหงุดหงิดซะด้วยสิ ไม่ใช่ว่าคิดเงินเวอร์หรอกนะ
เขาไม่ใช่พี่เอรุกนะเพราะงั้นไม่ทำแบบนั้นหรอกค่ะ
เฮ้ยนี่อย่าพูดสิเอมู ช่วยปลอมตัวให้มันเนียนๆหน่อยสิ
อยากจะลงเดินในร่างมนุษย์มากกว่านะคะ
ต้องเก็บ mana potion เอาไว้ให้ดีนะทนหน่อยเถอะนะ ว่าแต่ว่า นี่มีแต่พวก เอ็น พี ซี ที่ดูเป็นคนไม่ดีทั้งนั้นเลยแฮะ เจ้ารุสกับโมเนี่ย คิดยังไงถึงได้นัดเรามาที่แบบนี้กันนะ ร้านนั้นเหรอ
โอ้ยเฮ้ยโถ่เอ้ยกล้านักนะพวกแกมายกโทษให้แน่
เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ หนวกหูเว้ยอย่ามาคุยกับฉันนะเออ โอ้ นี่นาย เออเออเออเปล่า ไม่มีอะไร
เออ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆก่อนสิ
นกหูหน้าโมนี่ต้องถูกแล้วแน่ๆ
เป็นโม กับรุสอย่างนั้นเหรอ
ต้องอัดให้เจ็บกว่านี้อีกหรือเปล่า
เจ็บกว่านี้ก็ทำเกินไปแล้วนะเดี๋ยวสินี่รุส
นั่นมัน
เธอหน้าพอก่อน
ไอ้เจ้านี่ ไอ้เจ้านี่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 
รุสกับโมในแชงฟรองงั้นเหรอ นี่นี่ทำอะไรกันอยู่อะดูเหมือนจะป่าเถื่อนกว่าทุกคนที่นี่เลยนะทั้งที่ตัวเล็กแท้ๆ
เออ เออ
ว่าไงนะ
หรือว่าจะเป็น
นี่แก
นี่รุสเดี๋ยวก่อน
หุบปากไอ้โรคจิตเปลือยครึ่งตัว
เอ๊ะ
ฮะ อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคนคนนั้นอ่ะเขาไม่ใช่ เอ็น พี ซี หรอกนะรุส
ว่าไงนะ
ต่อให้เป็น เอ็น พี ซี ก็ตามเถอะก็อย่าเข้ามาต่อยกันอย่างกระทันหันสิ เป็นอวตารที่ต่างออกไปจากเนฟฮอลโลดีนะ รุส โม
ซันราคุ นายตั้งหากอะไรเนี่ยการแต่งตัวแปลกๆแบบโรคจิตเปลือยครึ่งตัวหัวนกเนี่ยงานอดิเรกเหรอ
จะไม่ใช่ได้ยังไงเล่า เลิกมาไม้นี้สักทีได้มินี่
อย่างนี้นี่เองพอซัดคางไลคาออนได้แล้วเนี่ยก็ถูกแกล้งคืนเหรอ
ไลคอนเนี่ยเป็น unique monster สินะสุดยอดเลยฮะ
ไอ้เรื่องเปลือยครึ่งตัวน่ะมันเริ่มมาก่อนหน้านั้นแล้วเอาเป็นว่ามันเกิดหลายเรื่องขึ้นน่ะนะ
พออยู่กับโรคจิตแล้วคนมองแย่มาก
ไม่อะเพราะเธอซัดคนเละต่างหากล่ะ
งั้นวอปาบันนี่ที่พูดได้นั่นก็มาจากฝั่ง unique เหรอ
ก็นะ
ชื่อเอมูนค่ะฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากตัวด้วยนะสมกับเป็นแชงฟรอเลยฮะเกี่ยวกับหุ่นนั่นก็ด้วย ยังมีเรื่องที่ไม่รู้อยู่ด้วยอีกงั้นสินะ
เรื่องหุ่นยนต์ถ้าเป็นข้อมูลมั่วๆไม่ยกโทษให้แน่
ทางนี้ก็เหมือนกันแล้วนะ ทีนี้ ฉันอยากจะรับ unique scenario ที่เกี่ยวข้องกับคุธนิตห้วงอเวจีเนี่ย
เรื่องนั้นน่ะเรารีบมาที่นี่ก็เพื่อที่จะตามหา เอ็น พี ซี สำหรับรับ unique scenario แล้ว แต่ว่าหาตัวไม่เจอเลยเนี่ยสิ
ฮะ นี่จะไหวหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆแล้วทางฝั่งพวกเราเองก็ไม่รู้เงื่อนไขการเกิดอย่างแน่ชัดหรอก
พูดถึงแล้วก่อนหน้านี้ระหว่างที่ซัดเจ้าพวก เอ็น พี ซี ชั่วๆเลวทรามแถวนี้อยู่เนี่ย ก็มี เอ็น พี ซี ที่เรียกตัวเองว่าผู้รับใช้โจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่โผล่มาแล้วก็นำทางไปหาสติลเดโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่
สติลเด้โจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ ก็คือรับ Unique Scenario จากสติลเด้มาอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ
ตามนั้นนั่นแหละ รุสถึงได้ทำแบบนั้น
คิดว่าถ้าทำเหมือนก่อนหน้านี้แล้วก็น่าจะออกมาอีกนะ
เพราะเหตุผลนั้นก็เลยไล่ต่อยคนในร้านไปทั่วอย่างนั้นน่ะเหรอ
อาละวาดซะน่ากลัวเลยนะคะเนี่ย
แต่โล่งอกไปทีดีว่ายังเช้าอยู่เลยมีแต่ เอ็น พี ซี ไม่มีผู้เล่นคนอื่นน่ะ
ยังไงการซัด เอ็น พี ซี จนน่วมนี่ก็แปลกอยู่ดีนั่นแหละนะ
คนที่หาเรื่องก่อนคือทางนั้นต่างหากล่ะ
เออ คือสรุปว่าจำเป็นต้องหาตัวผู้รับใช้โจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ให้เจอก่อนอย่างนั้นเหรอ
บางทีน่าจะใกล้มาแล้ว
เออจะมาจริงๆไหมนะ
เออ
โอ้
โอ้
ก็ว่าเสียงดังอะไรกัน เป็นแกจริงๆด้วยสินะ ไม่เห็นหน้าซะนาน ก็นึกว่าปอดแหกเพ่นแนบไปแล้วซะอีกยายตัวเปียกเอ้ย
นี่อย่าบอกนะว่า เจ้าเด็กนี่ก็คือผู้รับใช้โจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่อะไรนั่นที่ว่าเนี่ย
เออเปล่าหรอกเด็กคนนี้
ผู้รับใช้เหรอ เฮ้ยพูดอะไรออกมาน่ะ ฉันนี่แหละคือ ท่านสติลเด้โจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่
ฮะ สติลเด้ เฮ้ยเจ้าเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว เขาเป็น เอ็น พี ซี ที่มอบ Unique Scenario ที่เกี่ยวข้องกับคูธนิตห้วงอเวจีให้ ไอเด็กเวรนี่แหละ
ใน Faeria Chronicle Online มีเด็กเวรที่ชื่ออาร์คอยู่คนหนึ่ง เขาใช้ประโยชน์จากการที่ตัวเองเป็นที่รักของภูต ในการทำเรื่องชั่วร้ายเลวทรามหลายต่อหลายครั้ง ติดป้ายประกาศจับปาร์ตี้ตัวละครเอกบ้างละส่งนักฆ่าเก่งๆออกไปอาละวาดบ้างละ เทยาพิษในบ่อน้ำของหมู่บ้านบ้างละ ไปจัดการ monster บ้างละ จุดไฟเผาป่าจนราบบ้างละ แถมฉก item สำคัญสำคัญไปบ้างละ และอีกหลายอย่าง เป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้ผู้เล่นรู้สึกหงุดหงิดงุ่นง่านในใจจากบริษัทขยะที่สร้างอย่างแฟเรขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ ความเครียดที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเชียวละ แต่ว่าเพราะแบบนั้นแล้วแหละที่ คำว่าเด็กเวรของฉันมันถึงอยู่สูงมากนะ
ยังผอมกระรองกระแรงเหมือนเดิมเลยนั่นเนี่ย
เออ เออผมสายสิญจน์นะ
ฮะสายสันเหรอ ไม่รู้หรอกว่าคืออะไรแต่กินเนื้อให้มากกว่านี้นะเนื้อนะ
งา
ไอเด็กเวรนี่
สำหรับรุสและโมแล้วก็อาจจะมองว่าเป็นเด็กเวรคนหนึ่งนะนะ แต่สำหรับเราแล้วดูน่ารักมากจริงๆ
แกเนี่ยนะ มีจุดเด่นก็แค่เรื่องอวดดีเหมือนเดิมเลยนะ
ว่าไงนะยายเปียก
โอ้ ทนคำแซะเหน็บแนมไม่ได้เหมือนนิสัยพวกเด็กเวรเลยอะ
ฮะ เมื่อกี้ว่ายังไงนะเจ้าหัวนกเดี๋ยวเออเออนี่นี่นายเนอะนั่นมัน
ฮะ อ๋อเพราะแผลสลักจริงๆด้วยสินะที่ เอ็น พี ซี มีปฏิกิริยาแบบนั้นน่ะ
เมื่อกี้ก็ถูกกลัวด้วยนะคะ จิตวิญญาณวอปอที่คุณซันราเขาปล่อยออกมานะคะ สร้างความกดดันราวกับจะเชือดผู้ที่เข้าใกล้เป็นชิ้นๆเลยล่ะค่ะ
เอ๊ะ ทำให้รู้สึกแบบนั้นเหรอ นี่ฉันเป็นมีดคมๆหรือไงเนี่ย
จะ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 รับฟังชื่อ ของแกเอาไว้ก็แล้วกัน
นี่ก็ได้ผลเกินไป ฉันน่ะชื่อซันราคุนะ ด้วยเหตุผลบางอย่างเลยมาร่วมมือกับสองคนนี้แล้ว ฝากตัวด้วยล่ะ ความสามารถพิเศษคือ อืม ซัดคางลายขาอ่อนจนแหลกละเอียดนะครับ <laughs>
เงื้อเงื้อเงื้องั้นเหรอ เป็นคนที่แข็งแกร่งจริงๆอ่ะถ้าถ้าถ้าทำงานให้ฉันแล้วก็นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมอบเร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 
รางวัล
เออใช่ใช่ใช่มอบรางวัลให้อย่างงามเลยล่ะ
อย่าทำให้ร้องสิ
แหม แบบว่าเขาดันทำให้นึกถึงเด็กเวรอีกคนก็เลยรู้สึกอยากแกล้งขึ้นมานิดหน่อยนะ
ขนลุกเออถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปที่เรือเลยแล้วกันนะเออตามมาเลย
เรือเหรอ
ถ้าไม่มาที่เรือก็ไม่สามารถจมเรือที่ข้าป๊าป๊าไม่สิ ถ้าไม่มาที่เรือก็ไม่สามารถ จมเรือผี Crying Innsman ที่ฆ่าพ่อของฉันได้นะสิ
Crying Innsman Unique Scenario
อืม
ก่อนนี้ก็เคยได้ยินข้อมูลของเรือ Crying Innsman มาบ้างแล้ว สติลเด้ผู้เรียกตนว่าโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่เล่าว่าเรือผีนั้นจะลักพาตัวมนุษย์ไปสังเวยให้กับเจ้าแห่งห้วงอเวจี <laughs> โอเคเลย ถ้าอย่างนั้นล่ะก็รีบไปหาเจ้าเรือผีนี่ แล้วให้แนะนำตัวกับเจ้าแห่งห้วงอเวจีหน่อยแล้วกัน
ปรากฏตัวพร้อมกับพายุโหมกระหน่ำเจ้าเรือผี Crying Innsman นั่นน่ะ พ่อที่เจอกับเรือนั่นเข้านั้น เขาก็ได้แอบขึ้นเรือผีเพียงลำพัง ต่อสู้กับสัตว์ประหลาด เพื่อให้เรือและลูกเรือหนีไปได้ แลกกับชีวิตของตน
คิดอยากจะล้างแค้นให้พ่อเหรอ
ใช่แล้วฉันจะเป็นคนจมเรือผีแทนพ่อเอง ในตอนที่ทำแบบนั้นได้ ฉันก็จะได้เป็นกลุ่มโจรสลัดวาฬแดงที่แท้จริง เป็นกัปตันเรือสกาเลตเวลยังไงล่ะ
นี่เรือโจรสลัดของนายเหรอเนี่ย เป็นเรือที่ดีเลยนี่
เอาล่ะ รีบขนของขึ้นเรือซะ
ได้เลย
เราจะออกเรือในอีกหนึ่งชั่วโมง อย่าลืมอาวุธด้วยล่ะ
ได้เลย
แล้วก็เตรียมบาลิสต้าให้ดีด้วยล่ะ
ได้เลย
เอาเอาเร็วเข้าเร็วเข้า
ครับผมได้เลย
เอ๊ะเจ้าสติลเด้นี่ก็ทำอะไรสมกับเป็นกัปตันเรือดีนี่นะ
ฮะฉันน่ะนะเพิ่งเคยขึ้นเรือครั้งแรกเลยล่ะค่ะตื่นเต้นตุ้มต่อมมากเลยค่ะ
ปกติจับเหวี่ยงไปมาก็เหมือนจะไม่เห็นเป็นอะไรนี่ คงไม่ต้องห่วงเรื่องเมาเรืองั้นสินะ
ฮะ
ว่าแต่ฟิฟตี้เชียเป็นเมืองที่ดูดีมากแท้ๆอู่ต่อเรือเหรอ แถวนี้ดูป่าเถื่อนไม่เบาเลยนะ
ได้ยินมาว่าที่นี่เป็นย่านหลังเมืองที่ถูกเร่งสร้างขึ้นมาเพื่อจะให้เหล่าแรงงานทั้งหลายมาทำงานสร้างเรือสำหรับออกสำรวจทวีปใหม่นะ
อย่างนี้นี่เอง เป็นที่อยู่ชั่วคราวที่สร้างเรือเสร็จเมื่อไหร่ก็หมดธุระแล้วจากนั้นก็กลายเป็นแหล่งของพวกใต้ดินไปอย่างนั้นสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ของขึ้นชื่อของกลุ่มโจรสลัดวาฬแดงบาเรลเดลิเวอรี่ครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ฮัจจา มีของมาส่งให้นายอ่ะ
ส่งให้ฉันเหรอ
ส่งของเสร็จสิ้นแล้ว
อ้าวเฮ้ย โอ้โอ้ นี่อะไรเนี่ยเราไปได้จริงเหรอ
มันมีอีเวนต์แบบนี้ด้วยเหรอ
ไม่รู้สิจะไม่เห็นได้เลย
อ๋อ ก็คือมอบไอเทมจำเป็นสำหรับการล่องเรืออย่างนั้นสินะ สำหรับแชงฟลอร์แล้วถือว่าใจดีแปลกๆนะเนี่ย
จะมีอะไรอยู่กันนะคะ
ไหนดูสิไหนดูสิ มันจะมีอะไรอยู่กันนะมันจะมีอะไรอยู่กันนะ คุณเร ทำไมอ่ะ
เอ๊ะ เออ
ออกมาได้แล้วล่ะค่ะ
แคบมากๆเลยล่ะขอรับ
อาคิสึอาคาเนะด้วยเหรอ
อ้าวพี่ชีครูคะไม่ได้เจอกันไม่กี่ชั่วโมงเองนะคะ
ฮะ คุณซันราคุไม่ใช่เหรอคะเนี่ย มาทำอะไรอยู่ที่นี่กันเหรอคะ
ทำอะไรอย่างนั้นเหรอ นั่นคำถามของฉันต่างหากแล้ว
ว่าแต่ว่าที่นี่ที่ไหนกันคะ
เอ๊ะ ทำไมทั้งสองคนถึงถูกพาตัวมาที่นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
I hide in my brain every day, 'cause I'm running out of patience. ひねくれた思考にまり気を止めて繰り返しめまぐさのから目を塞いだ 'Cause I don't like what I'm seeing and it's a curse 'cause it's all on my side. 無数の目声がて叩いてもかき I got that I'm losing my mind inside this scary little world. Life is gradually soaking up my dopamine, but I can't breathe, I can feel like I'm ever in my twisted imagination. 'Cause reality hurts, I think I'd rather stay here. I think I'd rather stay here.